ทุกคนวันนี้เราจะพามาชมสวนกันนะคะ อันนี้เป็นที่เราเอามา อุ้ยนก มาตั้งนะคะ อันนี้เพิ่งตัดหญ้านะ ดูสวนของเรา อุ้ยยุงกัดเราแล้วโอ้ยยุงกัด เรามามืดแล้วนะคะ อันนี้หมอนยังไม่ได้ลงเลย เพราะว่าน้ำยังท่วมอยู่เลย อันนี้อะโวคาโดของน้อง ดูน้องสิ โอ้โห นะกำลังดีนะ ขอดู นี่แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น โซน ยาขึ้นแล้วนะผักบุ้งของเรา ตอนนี้เป็นกระชายแล้วนะคะ เราเลิกเก็บผักบุ้งไปแล้ว ก็เป็นกระชายแทน เนาะ นี่ นะคะ อ่ะต่อไปเราจะพามาดูทุเรียนกัน นี่เม็ดทุเรียนที่เราไม่ได้ถ่ายทุกคนดูนะ นี่เปลือกซากเปลือกยังอยู่เลย นี่เป็นต้นมีใบแล้วด้วยเรามาลุ้นกันว่ามันจะรอดหรือเปล่านะคะ อันนี้มะม่วง ต่อไปค่ะไปชมนี่คือ ต้นหอมที่โดนน้องตัด น้องเราตัดเองทุกคน ยุงเยอะมาก อันนี้ ผักบุ้งที่เราลงใหม่ แต่อาจจะเด็ดแล้วก็ได้ นี่ถั่วฝักยาว คือเข้าเดินมาจะสะดุดกับถั่วฝักยาว สูงมาก <laughs> แล้วก็ อันนี้เป็นฟักทองจำได้ไหมที่น้องเคยต้นเล็กมาก ตอนนี้ใหญ่มากแล้วนะคะ ต่อไปจะหัดจากถั่วฝักยาวก็จะเป็น ผักบุ้ง มีมะละกอด้วยนะ นี่มะละกอ โฟกัสไหม ก็มันจะมืดแล้วทุกคน นี่ก็นะ ต่อมา นี่ขอมาอันนี้ก่อน อันนี้เป็นน้องมะเขือนะที่เพาะไว้ตอนนั้นจำได้เปล่า ต่อมาอันนี้นี่ ไม่ใช่หญ้าแต่น้องคือน้องแตงกวา ที่เรา เพาะไว้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกนะคะ นี่คือ สวนของเรานะคะ ตอนนี้เป็นยังแล้วนะคะ แค่ก็เยอะแล้วนะคะไปดูกัน โห นี่น้าเอามาหมุนนี่พริกของเรา นี่ ตายโอ้ยนี่ทุกคนอันนี้คืออะไรนี่คือ ยี่หร่าไหม ใช่ต้นยี่หร่าของเราก็คือใหญ่โตมาก นะคะ นี่พริกของเราที่ปลูกตอนนั้น เต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้มะเขือเนาะ นั่นเดอะแคร์ นี่ก็เป็นมะเขือ นะคะ นี่ผักชีฝรั่งด้วยของข้างทางเลยนี่ก็มะเขือ ไปเป็นไง นี่มะเขือนี้ก็มะเขือม่วงมั้ง นี่ก็มะเขือเปราะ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  แต่สิ่งนี่คือแค่ออก ดอกแล้วนะคะ นี่เคยออกดอกแล้ว น้องน่ารักไหม น่ารักนะคะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นพริกของสวนเรา นี่ทุกคนดูพริกสวนเราดอกไม้ดกมากเลยนะคะนี่กะเพราเนาะ หญ้า นี่ก็พริกสวนเรานะนี่ก็พริก สวนเรา นี่ก็พริกสวนเรา นะคะ นี่ต้นนี้นี่คือแบบ โอ้โห มากเลย ใช่ป่ะทุกคน มันเป็น ให้แบบพริกทั้งต้นนะทุกคน นี่ก็พริกอีกนะคะ นี่เป็นมะเขือ นี่จะเป็นมะเขือ เนาะอันนี้ก็พริก นี่พริกอันนี้ต้นเล็กๆนะคะ ก็มีพริกนะคะ มีพริก อันนี้แต่ก่อนมีนะคะ แต่มันหักไปแล้วเพราะตัดกล้วย ตอนนั้นเดี๋ยวจะลงคลิปตัดกล้วยเดี๋ยวไปชมกันได้นะ ถ้าตัดเสร็จ <laughs> อันนี้ก็ตอนนี้ก็มีพริกนะคะ มีเม็ดด้วยแก่แล้วเนาะ มะม่วง อันนี้คือแมงลัก ของต้นเลย นะคะ ก็นี่ก็คือกล้วยคือสูงใหญ่โตมากเลย เนาะ นี่ก็พริกนะคะ พาไปดูผักกล้วยไหม อ่ะ นี่แก้วมังกร ดูแก้วมังกรไหมยังเหรอ แก้วมังกรเริ่มโตแล้วนะคะ นี่ โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะ พบกันโอกาสหน้าเนาะ บาย บ๊ายบาย ภาพมุมกว้างของสวนเราไปเลย